นอกจากพระราชกรณียกิจนานับประการ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังทรงพระปรีชาสามารถ ทรงอักษรศาสตร์ ที่ให้ความรู้ด้านโบราณราชประเพณี เช่น พระราชพิธี 12 เดือน พระราชวิจารณ์เรื่องจดหมายเหตุความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวี พระราชกรัณยานุสรณ์ บทละครที่รู้จักกันดีคือ เรื่องเงาะป่า นิทราชาคริต เรื่องที่เกี่ยวกับการเสด็จประพาสได้แก่ ไกลบ้าน เสด็จประพาสต้น โคลงนิราศท้าวสุภัตติการภักดี โคลงพระราชนิพนธ์มีมากกว่าประเภทอื่น เช่น โคลงสุภาษิต โคลงภาพพระราชพงศาวดาร รวมทั้งโคลงภาพรามเกียรติ์ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หลายห้อง หลายบท สนับสนุน